สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Adah PN นะคะ วันนี้ Ada ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆ พี่ๆ และทุกคนได้รู้จักกับ PiPet Game กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า PiPet Game เนี่ยมันคืออะไร PiPet Game คือหนึ่งใน Pi Application ที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ที่เราเข้ามากดเพื่อขุด Pi กันในทุกๆวัน ซึ่ง PiPet Game เป็นหนึ่งใน Ecosystem ของ Pi Network นั่นเองค่ะ PiPet Game เป็นหนึ่งในแอปของ Hackathon เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่ทาง Pi Network ได้จัดขึ้น ซึ่ง PiPet Game ก็ไม่ได้ไปสู่รอบชนะเลิศอะไร ซึ่งปีนั้นเอง PiMall App เป็นแอปที่ได้ที่ 1 ของการแข่งขัน Hackathon ในครั้งนั้น ซึ่งในปัจจุบันจากข่าวคราวที่ทราบมาคือ PiMall ได้ซื้อ PiPet Game เข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของ PiMall Group เรียบร้อยแล้ว และนั่นก็คือความเป็นมาคร่าวๆของ PiPet Game ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่จะเริ่มเล่นเกม PiPet Game ต้องทำยังไงกันนะคะ การเข้ามาเล่น PiPet Game มีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ 1. เราสามารถกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Pi ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปที่ปุ่มขีด 3 ขีดนะคะ แล้วก็กดที่ปุ่ม Pibrowser ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Sign in เข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรากดไปตรง Search ด้านบน แล้วพิมพ์คำว่า pi www.pipets.me เข้าไป แล้วก็กด Login เข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่หน้าหลักของ PiPet Game กันแล้ว ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม Me ตรงด้านขวาล่างของแอป ก็จะเข้าสู่หน้าที่เรามาเอาตัว Pets Free กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเอด้าอยากให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม Invitation Code กันนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนเอด้าก็สามารถกรอกเลข 121666 การเข้าไปตรงช่องว่างได้เลยค่ะ พอใส่ Invitation Code เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มากดปุ่มที่ My Pets ได้เลย จะเข้าสู่หน้าถัดไปให้กด Allow เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งมาฟรี แต่เป็นการ random หรือสุ่มจากระบบว่าเราจะได้ตัวไหน เราไม่สามารถเลือกตัวฟรีนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแรกของการเล่นเกมนะคะ ต่อมามารู้จักกับปุ่ม Pets Lock กันค่ะ ปุ่ม Pets Log มีไว้สำหรับให้เราเข้ามาตรวจเช็ค Pets Coin ที่เราได้มา หรือใช้ไปในทุกๆวัน เราสามารถมาเช็คสถานะในการใช้ coin ของเราได้ในฟังก์ชัน Pets Log นี่เลยค่ะ ปุ่มต่อไปคือปุ่ม My Wallet นะคะ My Wallet นี่ก็เหมือนกระเป๋าส่วนตัวของเราที่เราสามารถจะเข้ามาเพื่อเอา Wallet Address หรือที่อยู่กระเป๋าของเรา เราสามารถเข้ามาเช็คเงินที่คงเหลือของเราได้ด้วยนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นว่ามีฟังก์ชันอื่นๆด้วย เช่น Recharge คือการเติมเงินหรือ coin มีฟังก์ชัน Transfer Withdraw และ Red Envelope นะคะ แต่สำหรับบางฟังก์ชันก็อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี เราอาจจะต้องคอยกันไป ต่อไปเป็นฟังก์ชัน Baby Room ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เราเข้ามาเพื่อเช็คว่าเรามีไข่ที่เราผสมพันธุ์เอาไว้มาอยู่ตรงนี้ และเป็นที่ที่เราจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่จะเป็นวันกำหนดฟักของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เรานั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน Pets Adventure ฟังก์ชันนี้จะได้รู้ว่าที่เราไปผจญภัยกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ เรามีผลแพ้ชนะเป็นอย่างไร เราก็สามารถมาดูผลได้ที่นี่เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน My Invitation ค่ะ คือปุ่มที่เราเอามาแชร์หมายเลขส่วนตัวของเราให้คนอื่นได้เข้ามาร่วมเล่นได้ ต่อไปเป็นปุ่ม Log Out ค่ะ ก็คือการออกจากระบบนั่นเอง ต่อไปมาทำความรู้จักกับปุ่ม Vitality กันนะคะ Vitality หรือคล้ายๆกับเป็นค่าพลัง ซึ่งค่าพลังของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน แตกต่างกันไป ซึ่งเราสามารถเพิ่มค่าพลังได้จากการล็อกอินเข้ามาใช้งานในระบบ การเชิญชวนเพื่อน การโหวต และก็อื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีค่าพลังมากยิ่งขึ้น ก็จะสามารถทำให้เราผลิต coin ต่อวันได้มากยิ่งขึ้นตามไปด้วยค่ะ มาต่อกันที่ปุ่ม Market เลยนะคะ ปุ่ม Market จะเป็นที่ที่ผู้เล่นสามารถนำสัตว์เลี้ยงของตัวเองมาปล่อยขายได้ หรือมาซื้อสัตว์เลี้ยงได้จากที่นี่ค่ะ ต่อไปเป็นฟังก์ชันที่สำคัญมากอันนึงเลยก็คือฟังก์ชัน Breed นั่นเองค่ะ สำหรับฟังก์ชันนี้นะคะ เราสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงพันธุ์อื่นๆ มาผสมพันธุ์กับสัตว์เลี้ยงของตัวเราได้ค่ะ มาต่อกันที่ปุ่ม Ranking กันเลยนะคะ ซึ่งปุ่มนี้เราสามารถเข้ามาเพื่อเช็คสถานะผู้เล่นคนอื่นๆได้ ว่ามีใครมีเพชรมากที่สุด หรือมี Vitality เยอะที่สุด หรือ Coin สูงสุดเป็นต้น แต่โดยปกติเอด้าก็ไม่ค่อยได้เข้ามาตรงนี้มากนักนะคะ มาต่อกันที่สิ่งที่ต้องทำในทุกๆวันกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือเก็บไข่ที่ลอยๆอยู่บนหน้าจอนะคะ และหลังจากนั้นเราก็กดที่ Collection ค่ะ เราจำเป็นที่ต้องมาเก็บในทุกๆวันนะคะ เพราะหากไม่เข้ามาเก็บภายใน 28 ชั่วโมงหรือ 2 วัน Pets Coin ที่ลอยอยู่จะหายไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ต่อไปมากดกันที่ Me ค่ะ แล้วกดไปที่ปุ่ม Sign In ที่ด้านขวาบนนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าปฏิทินนะคะ เราให้กดวันเดือนปีปัจจุบันนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้คอยเพิ่มจากการกดนี้ในแต่ละวันนะคะ สิ่งที่ต้องกดต่อจากการกด Sign In ก็คือกดไปที่ My Pets ค่ะ เพราะเราจะเข้ามาเช็คสถานะของสัตว์เลี้ยงของเราอยู่บ่อยๆ คล้ายๆกับเป็นคอกที่รวมสัตว์เลี้ยงของเราไว้เองค่ะ ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันหายากเราสามารถกดไปที่ฟิลเตอร์หาเฉพาะตัวสัตว์ที่เราต้องการได้ จากการเลือกเมนู drop down ด้านบนค่ะ ถ้าเราได้ตัวสัตว์เลี้ยงของเรามาแล้ว เราก็สามารถ double click เข้าไปในสัตว์เลี้ยงของเราได้เลยค่ะ แบบนี้เราจำเป็นต้องมากด Adventure ทุกๆวัน ถ้าหากเพื่อนๆอยากเพิ่มโอกาสในการชนะคู่ต่อสู้ ก็สามารถมาซื้ออาวุธได้จากปุ่มสีเหลืองด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ แต่เราต้องจ่ายเป็นคอยเพื่อจะได้อาวุธขึ้นมาค่ะ สมมุติว่าเราอยากได้อาวุธนี้เราก็กดที่ Buy ไปเลยค่ะ ถ้าเราโอเคแล้วก็กดโอเคได้ค่ะ เราก็สามารถมาใช้อาวุธได้ที่ปุ่มกลางด้านขวาค่ะ ต่อการซื้ออาวุธ1ครั้ง จะมีลิมิตให้ก็ต่อ1วันเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็กด Adventure ได้เลยค่ะ ส่วนปุ่ม Sell ทางด้านขวาก็คือการค้าขายนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากขายหรือปล่อยสัตว์เลี้ยงของเราตัวนี้ เราก็สามารถกดปุ่ม Sell ได้เลยนะคะ จริงๆ ปุ่มต่อไปก็คือปุ่ม Breed นั่นเองนะคะ หรือการผสมพันธุ์นั่นเอง แต่ถ้าใครคุ้นปุ่ม Unbreed ก็สามารถกดที่ Unbreed เหมือนเดิมได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นปุ่ม Breed นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกตัวได้ในปุ่ม Breed ข้างล่างนั่นเองนะคะ เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าอยากได้สัตว์ชนิดไหนหรือราคาสูงหรือต่ำ แล้วเราก็สามารถเลือกเจนได้ด้วยค่ะ เลเวลก็เลือกได้นะคะ สมมติว่าเราอยากได้เม่น เราก็ต้องเลือกตัวเม่นนะคะ ถ้าหากเราอยากได้ราคาต่ำก็เลือกตรง price ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเราอยากดูประวัติตัวนี้เราก็สามารถ double click ไปได้นะคะ แล้วเขาก็จะโชว์พันธุ์พ่อกับแม่เขาค่ะ ถ้าหากเราโอเคแล้วเราก็สามารถกด Pick ได้เลยค่ะ ก็คือการเลือกตัวนี้นั่นเอง แล้วเราก็กดไปที่สัตว์เลี้ยงของเราอีกรอบนึง ถ้าโอเคแล้วก็สามารถกดโอเคได้เลยค่ะ แต่มันจะเสียค่าการ breed ที่อยู่ในวงเล็บนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็อาจจะต้องให้อีกฝั่งหนึ่งอนุญาตก่อนนะคะ ถ้าผสมพันธุ์ได้แล้ว เราก็จะมาเจอไข่อยู่ใน Baby's Room ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับเกม PiPet นี่ก็คือตัว character ของเพชรแต่ละตัวจะกลายเป็น NFT ซึ่งจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ในอนาคตการตลาดการซื้อขายเพชรก็คงใหญ่โตมากขึ้น ตามจำนวน Pi Pioneer เข้ามามีส่วนร่วมกันมากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้เอด้าก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปแนะนำ PiPet นี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ และทุกคนที่สนใจ ส่วนวันหลังเอด้าจะมาอัปเดตเกม PiPet เพิ่มเติมอีกรอบ เพราะตอนนี้ PiPet เองก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอด้าด้วยนะคะ